ประมวลกฎหมายที่ดิน หมวด 6 การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม คำอธิบาย วรรค 3 ในกรณีที่มีผู้โต้แย้งการขอรับมรดกนั้น พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจ 1. สอบสวนคู่กรณี 2. เรียกบุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำ ซึ่งอาจเป็นทายาทหรือบุคคลภายนอกก็ได้ 3. สั่งให้ส่งเอกสาร ซึ่งหมายถึง สั่งให้คู่กรณีหรือบุคคลภายนอกส่งเอกสารก็ได้ 4. เปรียบเทียบ คือ ไกล่เกลี่ยให้คู่กรณีตกลงกัน 5. สั่งการไปตามที่เห็นสมควร คือ หากคู่กรณีตกลงกันได้ ก็ให้สั่งการไปตามที่ตกลงกัน เว้นแต่จะตกลงกันโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น ตกลงกันแบ่งเอามรดกของผู้อื่นมาเป็นของตน ดังนี้ พนักงานเจ้าหน้าที่จะสั่งการตามที่คู่กรณีตกลงกันไม่ได้ แต่ต้องสั่งการไปตามกฎหมาย หรือตามที่เห็นสมควร เสมือนหนึ่งว่าคู่กรณีไม่สามารถตกลงกันได้ ใครคือผู้มีสิทธิโต้แย้ง ผู้มีสิทธิโต้แย้งการขอรับมรดกจะต้องเป็นทายาทซึ่งมีสิทธิได้รับมรดกเท่านั้น ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทายาทโดยธรรม คือ ผู้สืบสันดาน บิดามารดา พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา และคู่สมรส หรือเป็นทายาทโดยทางพินัยกรรม คือ บุคคลที่เจ้ามรดกทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้ สำหรับทายาทซึ่งไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก หรือบุคคลภายนอกที่อาจฟ้องเจ้ามรดกให้โอนที่ดินนั้นให้แก่ตน เช่น ผู้ที่ครอบครองปรปักษ์ที่ดินจนได้กรรมสิทธิ์แล้ว หรือผู้ที่เจ้ามรดกได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อนตาย บุคคลดังกล่าวไม่มีสิทธิ์คัดค้านการขอรับมรดกตามประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งหากบุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์อยู่อย่างไร ก็ต้องไปดำเนินการเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งอีกต่างหาก วรรค 4 เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่สอบสวนพยานหลักฐานของคู่กรณีที่โต้แย้งคัดค้านกันแล้ว จะต้องสั่งการไปตามพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริง และหลักกฎหมาย ว่าฝ่ายใดมีสิทธิในมรดกดีกว่ากันเพียงใด โดยแจ้งคำสั่งให้คู่กรณีที่โต้แย้งคัดค้านกันได้ทราบทุกฝ่าย ไม่ว่าคู่กรณีจะมีกี่ฝ่ายก็ตาม พร้อมกับสั่งไปด้วยว่า ถ้าฝ่ายใดไม่พอใจคำสั่ง ฝ่ายนั้นต้องไปฟ้องร้องต่อศาลภายในกำหนด 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง และต้องนำหลักฐานการยื่นฟ้อง พร้อมสำเนาคำฟ้องเกี่ยวกับสิทธิในการได้รับมรดก มาแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในเวลาดังกล่าวด้วย หากไม่ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนด พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการไปตามที่สั่งการไว้ กำหนดเวลา 60 วันนี้มิใช่เวลาที่จะตัดสิทธิ์ของทายาทหรือคู่กรณีมิให้ฟ้องคดีต่อศาล แต่เป็นเพียงระยะเวลาที่กำหนดขึ้น เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่รอเรื่องไว้ระยะหนึ่งก่อนดำเนินการต่อไปเท่านั้น ข้อสังเกต กฎหมายใช้คำว่า ฟ้องเกี่ยวกับสิทธิในการรับมรดก คือ ฟ้องว่าใครมีสิทธิรับมรดกบ้าง จำนวนเท่าใด ตามกรณีที่โต้แย้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หากผู้ไม่พอใจไม่ฟ้องเกี่ยวกับสิทธิในการรับมรดก แต่ไปร้องขอให้ศาลตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดก กรณีเช่นนี้ ถือไม่ได้ว่าฟ้องคดีตามความหมายของมาตรา 81 วรรค 4 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน วรรค 5 พนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องระงับการจดทะเบียนไว้เมื่อ 1. ทายาทที่ไม่พอใจได้ยื่นฟ้องคดีภายใน 60 วัน 2. ทายาทอื่นซึ่งมีสิทธิ์ได้รับมรดกได้ฟ้องคดีก่อนพนักงานเจ้าหน้าที่จะจดทะเบียนแล้วเสร็จ ทายาทอื่นที่ทำให้พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องระงับการจดทะเบียนจะต้อง ก. เป็นทายาทซึ่งมีสิทธิ์ได้รับมรดก ข.นำหลักฐานการฟ้องคดีและสำเนาคำฟ้องมาแสดง ค.ต้องฟ้องคดีเกี่ยวกับสิทธิในการได้รับมรดกของผู้นั้น ไม่ใช่ฟ้องเรื่องอื่นหรือร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก